ทิ้งอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะบุหรี่อ่ะ รถอะไรอ่ะ
โคตรร้อนเลยเปิดพัดลมเลย
เนี่ยอุณหภูมิ102อ่ะเฮีย แต่ไม่ใช่ดูดิ เนี่ย
ตอนนี้พัดลมทำงานอยู่
ทำดิ ขาสั้นนี่พองอ่ะบอกเลยอ่ะ
เขาตั้งเลยนะ
ทิ้งอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะบุหรี่อ่ะ โอ้โหทิ้งมั่วซั่วมากเลย ทิ้งไม่ได้ดูอะไรใครเขาเลยอ่ะ